สวัสดีครับ เป็นการทำนายดวงโดยรวมของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายน ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับชาวราศีพฤษภ บางท่าน แต่ถ้าตรงก็ขอให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงก็คือดูเพื่อความสนุกสนานแล้วกันนะครับ ไพ่ใบแรก แทนตัวคุณ ได้ไพ่ทรีครับนะครับ คือไพ่สามถ้วยนี่ ซึ่งไพ่สามถ้วยเป็นระยะเวลาแห่งการเฉลิมฉลองมีความสุข ซึ่ง น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เป็นช่วงที่ผ่อนคลายและสบายกับชีวิต ท่านอาจมีการพบปะเพื่อนฝูง หรือมีการเข้าสังคมใหม่ๆ หากมีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จะค่อยๆคลี่คลายลง ซึ่งอาจจะได้รับข่าวดี หรือว่าของฝันนะครับ เรื่องอาจจะได้เงินเพื่อนติดไว้นานๆ หรือมีคนติดตังแล้วเขาใช้คืนนะครับแต่ก็ควรระวังการใช้เงินตามใจตัวเองมากไปนะครับ ในส่วนคนโสดก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะคบหาดูใจ ในเรื่องการงานก็จะมีข่าวดีๆรออยู่ในอนาคตข้างหน้า หรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาให้รับผิดชอบ แต่ส่วนที่ต้องระวังนะครับ ท่านอาจจะทำตัวตามสบายแล้วก็ไม่รอบคอบ พวกสัญญาอะไรเงี้ย ต้องดูให้รอบคอบมากกว่านี้นะครับ ส่วนไพ่ใบที่2ที่คุณได้นะครับ คือไพ่ สามเหรียญ ซึ่งความหมายของไพ่นี้ คุณมีโอกาสในเรื่องการเงินการงานเข้ามานะครับ อาจจะได้งานพิเศษที่มาจากความสามารถของท่านเอง หรือมีโอกาสทำงานเสริมสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ ทำให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นทำงานส่วนตัวค้าขายออนไลน์ คุณก็จะมีออเดอร์เพิ่มเข้ามานะครับ ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้ ในส่วนเรื่องการเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนออเดอร์ที่เข้ามาเรื่อยๆครับ หรือว่าใครที่มีขัดสนเรื่องการเงินก่อนหน้านี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ต้องให้ระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดีๆครับ ไพ่ใบที่3ที่ชาวพฤษภได้นะครับ ก็จะเป็น ไพ่5ไม้ ซึ่งดูจากไพ่แล้วก็คือมีการขัดแย้ง ต้องให้ชาวพฤษภต้องระมัดระวังในคำพูด หรือ การขัดแย้งกับผู้ใหญ่ มีเรื่องราวกับครอบครัวเพื่อนร่วมงาน คือในเดือนเมษายนนี้คนพฤษภต้องทำใจเย็นๆนะครับคุณอาจจะ ใจร้อนและมีเรื่องได้นะครับทั้งกับผู้ร่วมงาน แฟนที่อาจจะพูดกันไม่เข้าใจ หรือว่าครอบครัวแล้วก็เพื่อน คุณมีโอกาสที่จะทะเลาะกับคนอื่นได้มากต้องพยายามใจเย็นๆไพ่ใบที่4ที่ชาวราศีพฤษภได้นะครับก็คือ The Hermit ชาวราศีพฤษภอาจจะมี ปัญหา แล้วก็ สถานการณ์บีบคั้นบางอย่างทำให้ท่านอยากอยู่คนเดียว กลัวหวาดระแวงไม่อยากออกไปข้างนอกหรืออาจจะถ้าในเรื่องงานอาจจะเหมือนแบบว่าทำงานตามลำพังทำงานอยู่คนเดียวถ้าในเรื่องการเงินก็จะ ไม่ค่อยมีเงินใช้จ่ายมากนักก็เลยอยากอยู่คนเดียวอยากเก็บตัว มีความหวาดระแวง เหมือนกลัวค่าใช้จ่ายจะเข้ามา มีบิลเข้ามาหรือเจ้าหนี้เข้ามาอะไรนะครับ ตอนนี้ชาวราศีพฤษภก็ น่าจะ ชอบเก็บตัวอยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหน ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแหละครับมันก็น่าจะ ไม่ค่อยทำให้ ทุกคน ไม่ออกไปไหน ไพ่ใบที่5ที่ชาวราศีพฤษภได้นะครับก็คือ ไพ่ Four of Cups ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้ครับ Four of Cups ไพ่สี่ถ้วยชาวราศีพฤษภอาจจะพบกับความผิดหวังในเรื่องต่างๆควรลดความคาดหวังในผู้คนหรือสิ่งต่างๆดูบ้างนะครับ แล้วจะรู้ว่า ปัญหาที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับแท้จริงแล้วมันอาจจะไม่ใหญ่อย่างที่ชาวราศีพฤษภคิดอยู่ ซึ่งชาวราศีพฤษภอาจจะอึดอัดใจบ้างอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตที่ดีนะครับ ไพ่ใบที่6ของชาวราศีพฤษภนะครับผมคือไพ่10เหรียญ ชาวราศีพฤษภ กำลังมีดวงเรื่องการงานที่จะเข้ามาใหม่ๆนะครับ ความมุ่งมั่นและความคาดหวังเกี่ยวกับการงานในอนาคต ซึ่งมันจะเริ่มดีขึ้นมีความมั่นคง รวมไปถึงมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น หากชาวราศีพฤษภคิดว่าจะลงทุนซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อเก็งกำไร มีแนวโน้มที่มีโอกาสที่จะซื้อตามที่คิดเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ หรือมีโอกาสได้มรดกหรือได้ทรัพย์สินโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นเงินเก่าเก็บหรือ เงินที่ใครๆติดเอาไว้ หรือเงินงานที่เขายังไม่จ่ายมา มีงานใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆเข้ามานะครับไพ่ใบที่7ของชาวราศีพฤษภนะครับ ไพ่ราชาถือดาบนะครับ King of Swords หรือไพ่ใบนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภ อาจจะรู้สึกมีความกดดันในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือมีความเหน็ดเหนื่อย ในชีวิตท่านจะมีความเบื่อหน่าย หรือว่าเป็น ท่านอยากพักล่ะครับ ระวังอย่าเครียดมากนะครับ เพราะอาจจะส่งผลให้สุขภาพของท่าน ไม่ดีนักเท่าไหร่ ระวังเรื่องอารมณ์ การใช้เหตุผล ในเรื่องต่างๆปล่อยวางบ้างยิ้มบ้างนะครับทางที่ดีท่านควรใช้สติให้รอบคอบมากกว่าใช้อารมณ์แก้ปัญหานะครับ และทุกอย่างจะคลี่คลายไปช้าๆแต่ต้องจำไว้นะครับต้องอดทน อย่าใช้อารมณ์นะครับ ไพ่ใบที่8ของชาวราศีพฤษภนะครับ King of Cup ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับ ตามหน้าไพ่ King of Cup อาจจะมีการติดต่อกับเพื่อนฝูงหรือกลุ่มคนที่เพื่อนสนิทของท่านน้อยลง ช่วงนี้ท่านชอบอยู่กับบ้านมากกว่าจะออกไปข้างนอกนะครับ ในเรื่องงานก็ระมัดระวังอย่าทำตัวสันโดษมากอย่าแปลกแยกจนเกินไป เดี๋ยวจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ ท่านควรมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานบ้างจะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นนอกจากนั้นควรระมัดระวังความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจะไม่ดีนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่คนอื่นบอกบ้าง ไม่นั้นท่านจะเสียโอกาสในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ไพ่ใบที่9ของชาวราศีพฤษภคือ Knight of Cup อัศวินถ้วย อันนี้นะครับ ซึ่งไพ่ใบนี้ของชาวราศีพฤษภบอกว่าท่านจะมีความอึดอัด และก็เบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ทั้งในเรื่องงานเรื่องความรัก เรื่องงานมีความวิตกกังวล เพื่อนร่วมงานหรือสังคมในที่ทำงาน ซึ่งทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดระยะนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าขี้เกียจไม่ค่อยอยากทำอะไรมาก และขาดความกระตือรือร้น ซึ่งอาจจะเกิดจากท่านรู้สึกว่าเหนื่อยและอยากหาเวลาพักผ่อนเทพีแห่งยมโลกโดยรวมแล้วชาวราศีพฤษภต้องอดทนกับระยะเวลานี้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งพยายามไขว่คว้าหาคำตอบอะไรเพราะเรื่องราวต่างๆจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามชาวราศีพฤษภหากผ่านช่วงเวลานี้ได้ยังมีโอกาสเรื่องงานใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะต้องชะลอตัวลงทุนเล็กน้อย ความรักสำหรับคนโสดก็อาจจะได้พบเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่คบกันอยู่ก็พยายามใจเย็นๆนะครับ ประคองกันไว้ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็ต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็จะพบสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปโดยรวมของชาวราศีพฤษภ แล้วเจอกันใหม่ ราศีใหม่ครับ